สวัสดีครับ วันนี้เตรียมส่งงานนะฮะคันนี้ไป ยโสธรนะครับ ลูกค้า ภูมิใจมากที่เลยได้มาทำที่ร้านเรา มาดูเลย อันนี้สเกิร์ตรุ่นใหม่เหมือนเดิม มีสเกิร์ตด้วย เติมน้ำมันอยู่นี่
วิธีเปิดค่ะ
เปิดนะครับ ล็อก เกาะขวา เกาะซ้าย ช่วงนี้สีส้ม คันนี้สีส้มนะครับ ช่วงนี้สีส้มกำลังมาเลยฮะโอ้นี่เต๋าเปิดไฟไว้แล้วนะครับ คันนี้สีส้ม ข้าง แล้วก็สไลด์ เคาน์เตอร์ออกมา ตัวนี้เป็นบาร์ด้านล่างนะครับ บาร์ด้านล่างวางของนะ อ่ามาดูด้านหลังนะครับคันนี้ด้านหลังนำเสนอเลย คันนี้ ด้านหลังเราเคยถ่ายคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งแต่นี้ครั้งนี้สวย แล้วเกาะซ้าย นี่เลยเกาะ นี่ก็เปิดขึ้นไปเลยครับ ตรงนี้มีไฟด้วยเป็นดาวไลท์นะครับส่องมานี่ อันนี้เปิด ออกมานี่ อันนี้จะเป็นประตูบานสวิง จะเป็นประตูบานสวิงนะครับมีโช้คด้วย เพื่อจะได้กันกระแทกปิดเข้าไป ล็อก กดที่หนึ่งล็อก เปิดบานบน เปิดบานบน มีโช้ค เป็นประตูบานซ้อน กรณีถ้าเราอยากจะเปิดบานนี้ เปิดตัวนี้ สวิงออกมา นี่ แบบนี้นะครับคือประตูท้ายมีบันไดขึ้นเลยนะเจ๊ บันไดท้ายอ่า ประตูบานนี้เลยครับ อันนี้ก็ ถ้าสเกิร์ตตัวใหม่เราจะมีเว้า อ่าแบตเตอรี่ให้ด้วยนะครับ เกาะ เกาะขวา แล้วก็ผลักขึ้นไปเลยครับ นี่ป้ายมันจะตรงได้ฉากขนาดนี้ตัวนี้ก็เปิดลงมา ก็สไลด์ออกมาเลยครับ มีบาร์ ปิดเพื่อวางของให้ลูกค้า นะครับ ตรงนี้ วัดจากตรงนี้ลงมา ยี่สิบ เซน ด้านในครับ ตรงนี้เราจะมีแถมขาทีวีให้ด้วยนะคันนี้ สวิงไม่ได้ทีนี้ขาทีวีนะครับ สวิงออก ปลั๊กไฟ ตัวเมียเรามีให้สี่จุดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ลูกค้าจะทำเป็น เล่นระดับเพื่อจะวางของ วางตู้โชว์นะครับช่องเก็บของจะมีสองสองที่นี่ มีใหญ่กับเล็ก ฝั่งนี้ ข้อข้อดีของฝั่งนี้ก็คือลูกค้าอยากจะเอาน้ำแข็งถังน้ำแข็งที่เป็นสีส้มสีน้ำเงิน เราก็สามารถเก็บตอนที่เราเก็บรถ ถังน้ำแข็งจะซ่อนไว้ด้านในเคาน์เตอร์เวลาเราสไลด์เคาน์เตอร์ เวลาเราสไลด์เคาน์เตอร์ก็ตัวถังน้ำแข็งก็จะเลื่อนออกมาทางไหนก็ได้ นะครับ คันนี้ก็มีแถมพัดลมนะครับเราเราแถมพัดลมให้ระบบน้ำ ก็เหมือนเดิม นี่เลย นี่อุปกรณ์คันนี้หัวหัวข้างหมูนะครับช่องเก็บของซ้ายขวา ช่องเก็บของซ้ายขวา เบรกเกอร์ไฟอยู่นี่ครับการดูดสวิตช์อยู่นี่สวิตช์ไฟอยู่นี่ นี่ช่องเก็บฝา ช่องเก็บของ ปั๊มน้ำ ออโต้อยู่นี่ เลื่อนขาพับ ขาพับอยู่นี่ครับคันนี้ลูกค้ามาจากยโสธรนะครับ มาให้ทางร้าน บริการทำให้ ก็ต้องขอบคุณ ลูกค้าจากยโสธรด้วยนะครับ ขอฝากผลงาน สวยๆด้วยนะครับ ติดต่อช่างบอมออโต้ทรัคนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ นะอยู่รังสิตนะครับที่เดียวขอบคุณครับสวัสดีครับ